สวัสดีครับ ยูนิคอยู่กับของเล่น เรียกว่าของเล่น Ice game penguin ชื่อมันภาษาอังกฤษ เขาให้เอิมตัวเพนกวินมาหนึ่ง ที่หมุนหนึ่งมีค้อน มีโต๊ะ โต๊ะนี่ โต๊ะขอบขอบสีฟ้าฟ้าอ่อนๆนี่แล้วก็จะมีตัวต่อที่มันเหมือนเอิมน้ำแข็งอ่ะ นี่จะมีสีขาวสีฟ้านี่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 นะนี่ตั้งต่อไม่เสร็จเลย
อ่ะต่อเลยลูก
ต่อก่อน
คือยัดยัดลงไปเลยอะเหรอ
ใช่
แบบไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่แบบไหนก็ได้ ใครอยากทำแบบอื่นก็ทำไปได้เลยครับ
อืม
โอ้อีกอันเดียว เหลืออยู่สามอัน
อ่ะโอเคแล้วก็ตั้งขึ้นมา
แล้วก็หงายหลังแบบนี้ สีเหลืองคือคนนั้นไม่ได้ตอก สีส้มคือคนนั้นได้ตอกสีขาวหนึ่ง อัน สีแดงคือคนนั้นได้ตอกสีฟ้าสอง สีม่วงคือ จะตอกสีขาว สอง หรือว่า หรือ จะตอกสีฟ้าหนึ่ง และสีน้ำเงิน คือหมุนใหม่ และสีฟ้าอ่อน คือ คนนั้นได้ตอกสีน้ำเงิน หนึ่ง สีเขียวเข้มคือคนนั้นได้ ตอกสีขาวสองอัน สีเขียวอ่อนคือ ให้เลือก ว่า จะเอาสีขาวหนึ่งหรือว่า หรือจะเอาสีฟ้าหนึ่ง ใครชนะคือใครทำเพนกวินตัวนี้ตกคนนั้นแพ้ แต่ว่าใครทำเพนกวินไม่ตกคนนั้นชนะ
อ่าโอเค
นึกเล่นคนเดียว มายูนิคไปเล่นให้ดูเลยนะคะ วางเพนกวินไปตรงกลางก่อนแล้วก็ หมุน
ได้ไหม
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินสอง
โอเค
ต่อไป ยูนิคขอใช้เป็นด้านนี้ ด้านมันเร็วดีแล้วเราก็หมุน สีฟ้าหนึ่ง มันไปโดนสีอื่นด้วยไม่เป็นไรนะ โอเค อ้าวไม่ได้ ไม่ เออ สีขาวหนึ่ง เออ ฟ้าหนึ่ง เอาเลือกสีขาวหรือสีฟ้า สี อะไร
อืมถ้าแบบนี้แปลว่าอะไร
แพ้
<laughs> จริงๆมันต้องเล่นสองคนใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะเขาให้ค้อนมาสองอันใช่ไหม
ใช่
อ่า
บ๊ายบาย
อืม